กล้าท้าเลยว่านี่คือเคสคีย์บอร์ดสำหรับ iPad ที่ติด glam ที่สุด ไม่ว่าจะสาย cool ล้ำๆ หรือสาย clean minimal หรือสายหวานปนเท่ตัวนี้จะติด glam แบบไหนก็เลือกได้เลยนี่ก็คือเคสคีย์บอร์ด
เจ้า
New Gen สอง สุดล้ำ ที่เปลี่ยน iPad ของเราให้เหมือนมี MacBook อีกเครื่อง และดีไซน์ว่าจึ้งแล้วแต่ฟังก์ชันก็ปังมากด้วยตัวเคสที่หมุนได้หมุนซ้ายหมุนขวาหมุน
ด้วย
สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ หรือจะกางออก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อปรับตั้งใช้งานจะแบบไหนๆก็ตอบโจทย์ไปซะหมด ในส่วนของคีย์บอร์ดก็สกรีนให้แล้วทั้งตัวอักษรไทยและอังกฤษ แถมยังเปลี่ยนสีไฟคีย์บอร์ดได้ถึง เจ็ด สี มาพร้อมจอ แอล อี ดี บอกปริมาณแบตคงเหลือของคีย์บอร์ดได้ด้วยตัวเคสเป็นหลังใสอะคริลิกที่นอกจากจะกันงอกันกระแทกได้แล้วยังโชว์สีเครื่องสวยๆไปอีกปากกานี่ก็ไฮไลท์เลยดึงเข้าดึงออกได้แต่ปากกาแปะชาร์จข้างเครื่องได้ด้วยนะ
ตัว ช่อง
ส่วนการเชื่อมต่อก็ง่ายนิดเดียวแค่เปิดเคสขึ้นมา กดปุ่ม เอฟ เอ็น กับ C พร้อมกันค้างไว้ขึ้นชื่อบลูทูธปุ๊บก็กดเชื่อมต่อได้เลย
พอ
แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว touchpad ที่เปรียบเสมือนเมาส์เนี่ยก็ใช้งานได้จริงเสถียรมากคำสั่งนิ้วอย่าง
และ
สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้วก็รองรับด้วยนะ ปังสุดที่สำคัญพิมพ์งานก็ลื่นไม่มีdelay ไม่มีสะดุดอีกด้วย และนี่ก็คือเคสคีย์บอร์ด iPad ที่ NEUGADGET ยืนยันว่าติด glam ไม่พอยังล้ำสุดๆ ใครสนใจปักตะกร้าพร้อมส่งให้แล้วนะ